ลูกทุกคนเวลาพูดต้องลงท้ายด้วยว่าครับ ทำอะไรก็ตามพูดกันแล้วกับพูดกับพี่ๆน้องๆก็ต้องครับ วันหนึ่งไอ้พี่ชายคนโตเอาจักรยานลูกคนกลางไป ไอ้เจ้ากลางก็บอกพี่เกด เสียงเข้ม แปลว่าอะไรเห็นไหมคะมันเป็นภาษากายพี่เกดเอาจักรยานผมไปขี่ทำไมครับ แม่เขาบอกฉันได้ยินฉันขำจังเลย บอกเฮ้ยสามีเธอกุศโลบายดีนะมันทำให้ทุกอย่างคิดความทันทีเลย เอาจักรยานผมไปขี่ทำไมครับ เราโอ้โห อารมณ์ขนาดนั้นยังมีครับได้ยังไงกติกาของบ้านค่ะต้องลงท้ายด้วยครับนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เอาไปได้นะคะไปปรับกันใหม่
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะคะ จะทันไหมคะ
ไม่มีอะไรสายเกินไปแค่อยากจะแก้นะคะ
อ่า
ค่ะ
เราพูดแล้วเขาดูอายอะค่ะ เวลาเรากลับมาพูดแบบเพราะๆหวานๆเขาจะแบบ มาเป็นไรอะ แล้วก็เขาเขาก็จะไม่กล้าพูดกับเราแบบนั้น
อ๋อ
เพราะว่าเราบอกทำไมอะคะมามาพูดแล้วหนูไม่ชอบเหรอ ก็ก็ชอบแต่ไม่เหมือนมาม่าค่ะ แล้วก็ไม่พูดกับเราด้วยนะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาอายที่จะพูดเพราะ ต่อหน้าคนอื่นกลัวคนอื่นมองว่าอืมทำไมคนนี้พูดเพราะแล้วบอกทำไมทำดีต้องอายด้วยลูก คืองงในความคิดว่าทำไมต้องอายอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ถึงถามว่ามันมันทันไหม แต่เพราะว่าจริงๆนึกว่ามันน่าคือคือนุ้ย คือจะเห็น เด็ก กลุ่มนี้ มาสักระยะหนึ่งแล้วก็เห็นทั้งการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแล้วก็แปลกไป
มีค่ะ
ก็เลยก็เลยถึงบอกว่าอยาก
จากสายตาของแม่ทิพย์ที่เข้าไปดูค่ะ
ค่ะก็เราเราก็เลยอยากว่าเอ๊ะเราเราจะทำยังไงเราต้อง เด็กเนี่ยก็เหมือนอย่างที่อาจารย์ประเสริฐไทยเฉลิมบอกอะเห็นเห็นมองเด็กเนี่ยเห็นไปถึงพ่อแม่เลย อย่างพ่อแม่ก็อาจจะบอกอย่างกลุ่มนี้จะบอกว่าคุณนุ้ยนี่ใจร้ายเนาะ อะไรอย่างเงี้ยแล้วเคยเคยเจอถึงขนาดที่ผู้ปกครองบางคนบอกบอกว่า เธอใจร้ายเพราะว่าเธอไม่มีลูกเธอไม่เข้าใจหรอกถึงความที่เราบอกว่าไม่ใช่เรามองเด็กเนี่ยเรามองด้วยความเป็นกลางนะเราเห็นเขาก็คือคือเด็กอ่ะแต่ถึงถามแม่ทิพย์ไงบอกว่าเออ ทันไหมที่จะจะแก้นี่นี่อยากให้แก้ที่พ่อแม่มากกว่าที่จะ
ทันค่ะถ้าเราตั้งใจจริงๆแล้วก็ด้วยความรักความเมตตาที่มีสตินะคะเมตตาไม่มีสตินั้นมันจะเวอร์ไปทำให้ลูกเสียเมตตาก็ต้องมีสติอะไรเหมาะอะไรควรเราก็ทำให้ในสิ่งนั้นนะคะ
ค่ะ
เพราะนั้น
และ แล้วอย่างก่อนมาเนี่ยก็จะมีบ้านหนึ่งก็อยู่ในนี้แหละค่ะพาดพิงค่ะพาดพิงไม่ได้ไม่ได้มานั้นมานะแต่อยากให้ให้แชร์กันน่ะที่ว่าเลี้ยงลูกด้วยแท็บเล็ตกับมือถืออ่ะก็โทรมาถามบอกว่าคุณนุ้ยเที่ยวนี้พอดีคุณแม่เปลี่ยนตัวจากคุณแม่สมัครมาเป็นคุณพ่อมาแทนนะคะก็บอกว่าขอเอาแท็บเล็ตมาได้ไหมนุ้ยก็บอกไปบอกว่าคุณพ่อคุณแม่คะ เราอยู่กันแค่จริงๆอ่ะสองวันครึ่งเองเนาะอะไรที่มันไม่จำเป็นอ่ะให้ใช้เวลา อยู่ด้วยกันนะคะ อันนี้อยากให้ให้ให้แม่ทิพย์ ช่วยพูดเคสนี้หน่อยในเรื่องเลี้ยงลูก